ผู้ข้าเฮ็ดผิดกฎของดาวโดยบ่รู้ตัวนะพี่น้อง ผู้ใดมีพฤติกรรมคือจั่งผู้ข้าอยู่ให้เลิกซะเด้อค่ะ หรือว่าผู้ใดกำลังสิคิดสิเฮ็ดคือกันก็อย่าอย่าเฮ็ดนะคะ มั่งสิเว้าสู่ฟังนะจ๊ะ ก็คือ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานะคะ ดิฉันก็กลับมาเล่น Facebook โดยจริงจังอีกรอบที่สองนะคะ แล้วบัดทีนี้ดิฉันก็ทักแชทนะคะ ไปหาลูกหาพ่อนะคะ ว่าให้ส่งให้ส่งดาวให้แน่ว่าซั่นว่าดิฉันอยากได้เครื่องมือนี่มานะคะ ก็เลยทักแชทไปหาพ่อกับแม่นะคะ เออบ่แม่นพ่อกับลูกนะคะให้ส่งดาวให้นะคะเขาเจ้าก็ส่งมาให้นะคะจนว่าได้เครื่องมือนี่มาเออบ่แม่นจนว่าได้อันนี้มานะคะอ่าความสำเร็จอันนี้มานะคะก็ดีใจนะคะก็คิดว่าเจ้าของได้เงินบัดทีนี้พอเข้าไปเบิ่งหลังบ้านเงินบ่ขึ้นแม่นบ่จ๊ะพอเงินบ่ขึ้นแล้วนะคะ อันดิฉันก็เซาสนใจค่ะเซาสนใจดาวบ่เอาดาวก็ได้ว่าบ่เอาดาวก็ได้เพิ่นว่า แต่ว่าก็มีหมู่ส่งให้เรื่อยๆก็ดีใจนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจ เวลาหมู่ส่งดาวให้ก็ดีใจ ถือว่ามันเป็นให้กำลังใจเจ้าของนะคะ หลังจากนั้นมาก็เฮ็ดมาเรื่อยๆบ่ผิดกฎของดาวอีกจักเที่ยก็คือบ่เคยทักแชตทัก Messenger นะคะ ไปหาหมู่หรือว่าหาลูกหาพ่อให้ส่งดาวให้อีกจักเที่ยนะคะใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบหกเดือนใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบหกเดือนนะคะ เขายังค่อยคืนค่าคืนค่าดาวมาให้เราพอหมู่ส่งมาให้ส่งดาวเอ่อส่งดาวมาให้นะคะ ติ๊งขึ้นมาว่าเข้าไปเบิ่งหลังบ้าน โอ้ยเห็นเงินดาวหนึ่งเส้นพี่น้องสองเส้นสามเส้น ดีใจหลายโอ้ได้ค่าดาวกลับขึ้นมาแล้วนะคะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่าเฮ็ดผิดกฎผิดเกณฑ์นะคะเราอาจสิเฮ็ดผิดโดยบ่รู้ตัวก็เลยมาเว้าสู่ฟังย้านพี่น้องไปเฮ็ดผิดคือคือผู้ข้านะคะ